แนะนำละครเย็น เรื่องใหม่ของช่อง สาม ไปดูกัน ช่อง สาม เผยภาพ fitting ละครเย็นเรื่องใหม่ ผู้บ่าวสุดซ่ากะอีหล่าขาซิ่ง ของผู้จัดอาร์ตพลังธรรม นำแสดงโดย สมิธภาสวิทย์กับการขึ้นแท่นพระเอก ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ เดนิส เจลีชา ร่วมด้วย ลิซ่าอาลิซา เต้ชยพัฒน์ยูโดทันทัศน์ และนักแสดงรุ่นใหญ่อีกเพียบ แฟนละครเฮเพราะช่อง สาม ดันสมิธเป็นพระเอกนำแล้ว และดูเหมือนว่าช่วงหลังๆมานี้ช่อง สาม เนี่ยจะดันพระเอกนางเอกใหม่เยอะมากๆ เปิดโผมาเนี่ยมีแต่รุ่นใหม่ ละครช่วงเย็นกับแนวละครที่เข้าถึงง่าย รับรองได้ว่าปังแน่นอน หลังจากนี้ถ้าช่อง สาม เปิดโผมาอีกก็จะมาทำคลิปแนะนำให้ทุกคนได้ทราบกันแบบนี้เช่นเคย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย